นี่ Netflix มีซีรีส์ใหม่ จริงๆอาจจะไม่ใหม่เพราะว่าก็ดูหลังแม่กับน้อง เรื่อง สาธุ ดูยัง คือดีมาก คือมันเป็นซีรีส์ที่ตอนแรกคิดว่าจะดูตอนเดียวแล้วเลิก ก็คือดูไปประมาณ 5 ตอนนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ กลุ่มวัยรุ่นที่ตั้งบริษัทแล้วเจ๊ง ทีนี้ก็ต้องหาตังค์ใช้หนี้ใช่ไหม เงินที่ไหนเยอะ <laughs> ธุรกิจที่มากับความศรัทธา แล้วแม่ก็บอกว่า ยิ่งคนชอบทำบุญด้วยเนาะ มาฟัง โอเค เอ้ย มาดู มาดู ก็ดีนะ เรื่องเนี้ยมันมีแบบเราชอบหลายแง่มาก ก็อันหนึ่งที่ชอบก็คือมันจะมีแบบคล้ายๆภาพวาด ตอนที่มีหนังขึ้นมาแล้วก็มันจะมีคำว่าสาธุ แล้วก็จะมีภาพวาดเหมือนเป็นภาพพวก พระพุทธศาสนา แต่อันเนี้ยคือวาดใหม่แล้วแบบเหมือนมัน ดูล้อเลียนหรืออะไรสักอย่าง มันแบบดูเชิงเปรียบเทียบดี แล้วก็หลายๆฉาก ที่หนังจัดให้อะ เราว่ามันจัดไว้แล้วว่าจะเป็นแบบ ฉากนี้ background แบบนี้ foreground แบบนี้คือดี แล้วก็ ที่ชอบอีกอันนึงก็คือเล่นกับสิ่งที่คนอะ ได้พบเจอในชีวิตประจำวันอย่างเช่นธรรมะพอดแคสต์จากพระการทำบุญวัตถุมงคลอะไรพวกนี้เนาะ คือดีใดๆก็คือชอบนักแสดงทุกๆคนที่เล่นคือแบบว่าเล่นได้ดีอะ ทุกคนเลย ถ้าใคร ว่างจริงๆอะไม่ว่างก็อยากให้ดูเพราะมันดีมากจริงๆก็ไม่ได้เข้ามาพูดตอนนี้เห็นฉากใช่ไหมคะก็อยู่ที่บ้าน วันนี้ก็ได้ มีการ progress เด็กในโปรเจกต์ เรื่องอะไรนะเกี่ยวกับ แหล่งน้ำมันที่ สิริกิติ์นะคะก็ เราก็คอมเมนต์ตามความเชี่ยวชาญของเราไปจริงๆเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญปิโตรเลียมมากแต่ว่าปิโตรเลียมก็เกี่ยวกับพวกตะกอนเนาะก็เลยได้คอมเมนต์เกี่ยวกับ sedimentary facies หรือว่าชุดลักตะกอนนะคะที่บอกว่า เด็ก present ว่าเอ้ยชุดลักแบบนี้เป็นสภาพแวดล้อมแบบเดลต้าแบบตรง proximal หรือตรงต้นของเดลต้าในตอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำหรือตรงปลายอะไรเงี้ยดูจากอะไร แล้วก็ที่เป็นทะเลสาบดูจากอะไรนะคะ เสร็จเรียบร้อยออนไลน์ ก็วันนี้ทำอะไรดี อ๋อวันนี้มีแก้ paper นะคะโอ้ยมันคันอะสิวขึ้นช่วงนี้ ฟิลเตอร์คือเนียนมาก แต่ตัวจริงคือสิวขึ้น แล้วก็ แค่งาน แต่แต่ละวันเนี่ยก็ควรคิดว่าวันนี้จะทำอะไรให้เสร็จเพราะว่าจะได้งาน บางทีก็ ไม่ได้อาจจะทำไม่ตามแผนแต่อย่างน้อยเรามีลู่ทางของเราก็ยังดี เกือบเสร็จแล้วแหละ โดนคอมเมนต์มาต้องแก้ อาจจะแก้รูปนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้มันมีคอมอยู่2อัน คือคอมอันหนึ่งที่หลอนเมาส์ <laughs> ที่เอาไปซ่อมใช้มา5ปีมันก็ควรคิดได้แล้ว ก็ คือ ข้อมูลมันอยู่ในนั้นก็เลยต้องดึงข้อมูลจากในนั้นมาทำในคอมอีกเครื่องนึงนะคะ ที่เครื่องใหญ่กว่ากำลังคิดว่าไปจีนจะเอาคอมไปดีไหม มันหนักอะ แล้วก็ มีสายการบินหนึ่งที่จองไปมันแบบ จำกัดขนาดกระเป๋าได้อะว่าต้องกว้าง หนา สูงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาวัดขนาดกระเป๋าแล้วก็เตรียมชุดกำลังจะดูว่าที่จีนช่วงเมษาเนี่ยอากาศน่าจะกำลังดีนะ ถ้าเหมือนญี่ปุ่นก็คือแบบช่วงซากุระอะไรเงี้ยก็เบาๆก็อาจจะแบบไม่เอาอะไรไปเยอะ ไม่เยอะ แล้วก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อซิมดีไหม เพราะว่าครั้งที่แล้วคุ้นๆเหมือน ซื้อซิม ไปอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะใช้พวกเฟซไม่ได้อะไรอย่างงี้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจำเป็นไหม แล้วก็เขาบอกว่าให้โหลดแอป WeChat ซึ่งพวกเราไม่ค่อยได้ใช้เนอะ ก็ เดี๋ยวอาจจะต้องโหลดมา มีอะไรอีก นอกจากเรื่องสาธุ ตอนนี้ก็ยังอินอยู่เนาะ <laughs> เพราะ ตอนที่ช็อตที่แบบพี่ปั๊บอะเอ้ยพระดลมาบอกชอบน้องเดีย ก็คือหลับ แต่ว่าขี้เกียจย้อนไปดูละ ก็แบบ ทำให้เรารู้ว่า แม้แต่เป็นพระเนาะ ก็ยังมีจิตใจที่แบบว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่งอะ ทุกคนมีความ มีกิเลส แล้วก็มี ความไม่มั่นคงทางใจได้ มีอะไรอีกอะ มีความกลัว ที่ตัวเองจะต้องตาย เพราะว่าฉากที่ติ๊กกินสีโดนคนตามฆ่าอะไรเงี้ย ก็มันแบบ มันสอดแทรก อะไรหลายๆอย่างที่ทุกคนอะ คิดว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว เพราะว่าอาจจะเป็นความรู้สึกหรือ สิ่งที่ทุกคนสามารถรู้สึกไปกับหนังได้ว่าเฮ้ยอันนี้มันคือความรู้สึกจริงๆอะเป็นเรื่องจริงๆแบบทำให้แบบตื่นเต้น ไม่อยากจะพลาด ดูยาวๆ2วันจบ9ตอนนะคะ อย่าลืม สาธุ อะไรอีก นึกไม่ออก กลับมาบ้านก็เอาโกโก้มา อ๋อ วันนั้นเคยบอกไปแล้วว่า โกโก้พิษณุโลกกับโกโก้เชียงใหม่กับลำปางไม่เหมือนกันนะ ราคาทำให้คุณภาพมันไม่เหมือนกันจริงๆอะ แต่อันนั้นก็สั่งมาเยอะเลย เรามันแบบว่า ถ้าอันไหน สั่งเยอะแล้วมันถูกเราก็จะชอบสั่งเยอะๆโดยที่ยังไม่รู้ว่ามันแบบมันจะดีไหม แต่อันนี้มิวมิวคือดี แล้วก็อันนี้นะคะเป็น เนี่ยเป็นแก้วนะคะที่พี่กวางให้มา จากชมรมธรณีวิทยากฟผ.นะคะ EGAT Geology ครับ น่ารักมาก แก้วกำลังดี <laughs> คิดถึงแม่หมอจังเลย คิดถึงช่วงตอนฝึกงานนะคะ โกโก้ที่ดีจะต้องมีไขมันดีนะ ไขมันที่คงค้างอยู่ คือหนังสือไปแล้วที่มอ เพราะว่า กลัวไม่ได้กลับ ไปคืนแล้วโดนปรับ จริงๆใน TK Read เราก็โหลดมาไว้นะ จริงๆเป็นแอปอีกอันนึง แอปที่แนะนำนะคะสำหรับ ผู้คนที่ อ่านหนังสือหรือไม่อ่านก็ได้ มันจะมีแอปที่ชื่อว่า TK Read สามารถโหลดแล้วก็จองหนังสือมาอ่านได้ ยังอ่านไม่จบเลย หัวใจเซนเซ อันนี้คือ ดีชอบชอบ เพราะว่าเราชอบญี่ปุ่นแล้วคนที่เขียนอ่ะ ก็ได้ทุน แล้วก็ไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะ ก็เล่าการเป็นอยู่ แล้วก็การเรียนรู้จากคนญี่ปุ่นคือแบบน่ารัก หัวใจเซนเซ คือชื่อคุณเกตวดีอ่ะ เกตวดี ปี 2561 นะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งก็คือไปตัดแว่นใหม่ คืออันเนี้ย เพิ่งไปตัดมาช่วงเดือนมกราแต่ว่าเจ็บดังมากเพราะว่ามันหนัก เราไปเจอคุณหมอเอากรอบเลแบนมาวาง แล้วก็แบบไม่ใช่แล้วเบาอะ แล้วก็อยากได้เลนส์ใหม่ที่มันแบบเข้มกว่าเดิม นั่นแหละ คนเราอะ อยากได้ก็ซื้อ แต่ต้องไม่เดือดร้อนนะคะ ก็ ประมาณนั้น ไม่รู้ ไม่มีอะไร ชีวิต ชีวิต เพราะชีวิต คือชีวิตนั่นเอง แล้วก็หลังจากแบบดูหนัง ตกตะกอนกับตัวเอง แล้วก็ทำให้รู้ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้น กับเราหลายๆอย่างอะ โดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คือตอนนั้นอะที่เราตกอยู่ในห้วงนั้นอะในวงนั้นหรือในสนาม ก็เป็นผู้เล่นนะ ผู้เตะ เราไม่ได้ออกมาดูจริงๆว่าจริงๆแล้วเรากำลังเจอสถานการณ์อะไรอยู่ แค่เราดู หรือบางทีเราดูออกแหละ แต่เราอะยังไม่อยากที่จะออกจากตรงนั้นอะ แต่บางทีอะ ตอนเนี้ยก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่า จริงๆแล้วว่าความจริงมันเป็นยังไง ถ้าใช้สติแล้วก็ ดูสถานการณ์ ดูการกระทำ มันก็น่าจะรู้แล้ว แต่ว่าเราอะ ก็ยังอยากที่จะ ดำเนินไปแบบนั้น จนวันหนึ่งอะ ความจริง มันจะทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราควรทำยังไง แต่ไม่ว่ายังไง สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดีเสมอนะเราก็ตั้งใจในทุกๆเรื่องที่ทำแล้วก็ ทำด้วยใจที่ หวังดีบริสุทธิ์ จริงๆ ไม่เป็นไรนะ ปลอบตัวเองก็ได้ด้วย <laughs> ไว้เจอกันใหม่ค่ะ มันก็จะ10 นาทีจริงๆด้วย โกโก้ลำปาง ไม่เข้มมาก แต่ชอบเชียงใหม่มากกว่า